วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไป
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บน
ับ
ผมครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงเขารายงานตัวครับท่าน
ผมอั๋น ฟันเหยินคนเดิมครับ
ผมบรู๊ซ ฉีกยิ้มรอทะลุจอครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆกับรายการเจาะข่าวเล่าขำ
เจาะข่าวเล่าขำ เฮ้คือเอาไม่ห้าต่อ มาเดี๋ยวตบให้
ครับผม
เราพบกันเป็นประจำนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง
MV5
ครับผม
ครับ และวันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็ยังมีรายการดีๆที่น่าติดตามอีกรายการหนึ่งครับ
คือรายการ
เจาะข่าวเอาไซด์ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นรูปแบบยังไงครับ
ก็เราจะลงพื้นที่กันเลยทีเดียวในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะ
ครับ
ไปทั่วประเทศนะไปทั่วประเทศไทยเลย
จ้ะ
ที่ไหนมีของดีของแปลกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเราจะนำมาเสนอให้กับท่านได้ชมกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5
ครับ
ฉะนั้นสรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่า
เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับเวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทางช่อง
MV5
ไปทั่วทิศดูทั่วไทยไกลทั่วโลก
ดูทั่วไทยไกลทั่วโล ก นี่เป็นสโลแกนของช่องเรา
ครับผมไป100
ครับ
กว่าประเทศทั่วโลกครับ
ถูกต้อง
ท่านสามารถรับชมพร้อมกันเลยเพราะว่าเครือข่ายเรามีทั่วโลกไม่ใช่ดูได้ในประเทศไทยประเทศเดียว
ฮะ ถูกต้องครับ
ต่างประเทศก็สามารถรับชมได้
ครับ
ใช่
วันนี้เขาอาจจะดูกลางวันแต่เราเป็นเรากลางคืนใช่ไหมที่นั่นเขาอาจจะดูกลางวันสดๆเลยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ครับสามารถรับชมกับพวกเราได้หลายช่องทางนั่นคือ MV5 ครับผม
ยกตัวอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์
เว็บไซต์
YouTube
YouTube
Facebook
Facebook
แล้วก็ไปกดไลค์
กดไลค์และรับชมได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับผม
ทางโทรศัพท์มือถือ
มือถืออ้าวถูกแล้ว
ถูกแล้วครับผม โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับผม
iPhone ก็ดี
ฮะ
iPad ก็ดีหรือใช้โทรศัพท์ระบบ Android
ครับ
ก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของเรานะครับเข้าไปที่ Play Store นะพิมพ์คำว่า MVTV
ครับ
โหลดติดตั้งไว้ตัวเครื่องครับอยู่ที่ไหนก็ดูพวกเราได้นะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม
เนี่ยมาถึงก็พูดผิดๆถูกๆกันเพราะว่าไม่ค่อยสบายช่วงนี้ครับ
เป็นไงครับ
เป็นไข้
เป็นไข้
เป็นไข้ นอนจับไข่สัน
นอมจับไข้สัน
จับไข้สัน
นอนจับเข่าขยับขวดใส่เฮ้
นอมจับไข่ขยายขวดเฮ้
เฮ้ย
นอนจับขวดขยับใส่ไข่
เฮ้ย
เฮ้
นอนจับไข้สัน
เฮ้
ถูกแล้ว พอตื่นเช้ามาก็ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
พยาบาล
ไปโรงพยาบาลไปหานางพยาบาล
พยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลจัดการฉีดไปหนึ่งเข็ม
ฉีดหมอ
หมอฉีด
เฮ้
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
พอฉีดยาเท่านั้นแหละครับ
เป็นไงครับ
ไข้หาย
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 ครับผม
แหม พูดผิดถึกๆอยู่เลย จะขำกันไปถึงไหนนักหนานะครับผม
ขำ แหมไอ้นี่ขำเข้าเส้นแล้วไง
เข้าเส้นแล้ว
ชอบผมชอบพี่โอเลี้ยง
ครับท่านผู้ชมครับรายการเราก็แบ่งเป็น3ช่วงรายการด้วยกันนะครับ
จ้ะ
ช่วงแรกเป็นช่วงที่เราจะนำข่าวสารที่เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ย
ครับ
ข่าวสดๆร้อนๆมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรกันบ้างนะครับในช่วงละเลงข่าวช่วงแรกครับผม
ครับผมช่วงที่2ของรายการนะครับผมจะเป็นเรื่องเล่าขำขันครับจากพวกเรา3คนครับแล้วก็เรื่องเล่าขำขันจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับโดยยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะครับผม
ช่วงที่3ครับคลิปขำๆคลิปฮาๆคลิปหลุดๆมีแน่นอนครับในช่วงประชันคลิปครับผม
ครับ
และสุดท้ายด้วยสำนวนสุภาษิตไทยจะได้ทราบความหมายว่าสุภาษิตไทยคำนี้
ครับ
แปลว่าอะไรนี่จะได้ทราบในรายการของเรานะครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวของข่าวสารที่มาอัปเดตครับของคุณบุญมีอะไรครับ
ของผมฮะ
ครับ
เคยกินปลาทังโกะน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ปลาทังโกเคยกินไหม
เคยกิน
เคย
เดี๋ยวมาเลี้ยงกันแต่ไม่ได้เลี้ยงพวกคุณนะ
เลี้ยงอะไร
เขาเอาไว้เลี้ยงวัวครับ
โอ้โห
วัวกินน้ำเต้าหู้ปลาทังโกเนี่ยนะ
ถูกต้อง
กินทันสมัยด้วย
อุดมสมบูรณ์เลย
ครับผม
อ้วนท้วนเลยแหละ
ของผมนี่รักอมตะ
อมตะขนาดไหน
โอ้คุณยายตายไปแล้วครับคุณตานี่นะ ลงทุนไปซื้อโรงเย็น เอามาใส่ศพของคุณยายมาทำกิจวัตรประจำวันหาคุมหาข้าวให้กินทุกวัน
เหมือนอยู่เป็นๆ
เหมือนที่อยู่กัน
เหมือนปกติ
เหมือนปกติเลย
อย่างนี้มีในโลกด้วยเหรอ
มีด้วยครับ
เรื่องราวมีจะเป็นไง
ครับผม
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดของข่าวกันนะครับ
แล้วของพี่การข้ามถนนไงการข้ามถนนเป็นไงพี่
การข้ามถนนต้องระวังนะเพราะบางทีข้ามถนนไปมันต้องมองซ้ายและขวาจริงอยู่
ครับผม
แต่ข้ามที่ไม่ปลอดภัยไม่จะทางม้าลาย
ม้าลาย
หรือไปสะพานลอยเนี่ยนะ
ครับผม
ก็อาจจะอันตรายได้
จะข้ามได้แต่ว่าต้องดูรถหน่อยนึง
ดูรถ
ถ้า10 ล้อมาก็ข้ามเลย
ก็ตายเลยไอ้บ้า
บางคนวิ่งตัดรถบางทีมองไม่เห็น
ตัดหน้ารถนะ
อันนี้ต้องระวังนะเกี่ยวการข้ามสะพานลอยและการข้ามทางรถนะฮะรถยนต์เนี่ยรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวจะได้ทราบในช่วงละเลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านเราไม่เลยทุกเรื่องนะครับ ส่ง SMS มาเป็นกำลังใจกับพวกเราได้เลยนะครับผมหมายเลข 4642201 นะครับเด้อ
ครับผมภาพสวยๆนะครับภาพน่ารักน่ารักภาพขำๆฮาๆส่งมาที่ MMS ได้ครับ 4642311 นะครับผม
ครับผมหรือท่านใดนะครับที่มีเรื่องเล่าสนุกสนุกเรื่องเล่าขำขันนะครับจะโทรมาบอกเราก็ได้นะครับให้พวกเราไปเจาะตรงนี้หน่อยตรงนี้มีสถานที่ดีๆตรงนี้มีสถานที่แปลกๆก็โทรมาแนะนำได้นะครับที่หมายเลข 029349127-8 นะครับ
ฝากเรื่องไว้กับทีมงานเลยยินดีไปเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมครับเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
สักครู่
เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมพบกับพวกเราในรายการเจาะข่าวเอาไซ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 วันเสาร์เราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดห้วยมงคลครับผม
และวันอาทิตย์เราจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำหัวหิน3,000 นาม
ครับ
เป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ
ถูกต้องครับผมเฮ้ยพี่
นะ
ทำไมวันนี้เรานั่งกันอยู่แค่3 คนแล้วคุณบูธฉีกยิ้มหรือไอ้บูธเราหายไปไหนเนี่ย
มันไปไหน
ไอ้บูธไอ้บูธ โอ้โหเปียกหมดเลยไอ้งามเอ้ยอะไรเนี่ย
มาหัวหินก็ต้องเล่นน้ำทะเลหน่อยดิ
ไอ้นี่น้ำคลองไอ้บ้าดิ
ไอ้นี่
ตลาดน้ำ
น้ำที่ตลาดน้ำ
ครับผมเสาร์อาทิตย์นี้5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับ
เกี่ยว
ไปเลยไป
อะไร
ออกไปไกลๆ
คน
ก็คนไง
ไม่ใช่หมาเน่า
เอาเหรอขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ปะไปเดี๋ยวเอาเร็ว
ทำไมอ่ะ
ปาต่อ
ช่วย ช่วยเองช่วย
<laughs>